โรงเรียนโป่งแดงวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร ตั้งอยู่ที่หมู่ 4 บ้านโป่งแดง ตำบลหนองแวง อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการเรียนการสอนในระดับปฐมวัย ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งหมด 177 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 17 คน ดังนี้ นายสมชาย อุตสาหะ ผู้อำนวยการโรงเรียนโป่งแดงวิทยาคม นางจิรนันท์ จันทบาล ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ 1 และ 2 นางสาวรัตนวดี วังวงศ์ ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ 3 นางอนุช ศรีหมงคล ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นางสาวใจสวรรค์ อินพรหม ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นางสุกัญญา ผือโย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นางปาริชาติ พลสาร ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นางปิยพร พุ่มโรจน์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นางปนัดดา โภคสวัสดิ์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นางรุ่งทิวา บุญเต็ม นายกฤษดา อุระ นายธวัช เสียงล้ำ ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นางสาวภัสสร อรมาศ นายสิทธิโชค จันทพันธ์ ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นายสราวุธ ผือโย นางสาวจรินทร์ ภูนาเมือง ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นางสาวอมรรัตน์ โยมไทยสงฆ์ ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ นางสาวกชนิภา อาจวิชัย ครูธุรการ นายวุฒิมนทาทิพย์ พานโรง โรงเรียนโป่งแดงวิทยาคม ได้จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้มีคุณภาพในทุกๆด้าน โดยได้ดำเนินงานตามนโยบายการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 5Q โมเดล ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหารดังนี้ Q ที่ 1 ห้องเรียนคุณภาพ ห้องเรียนมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ความสะอาด มีการจัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน คิวที่ 2 ครูผู้สอนคุณภาพ ครูมีข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคลที่ครอบคลุมด้านความรู้ ความสามารถ จุดเด่น จุดด้อยของผู้เรียน มีกระบวนการและกิจกรรมที่จะทำให้ผู้เรียนเกิดความกระตือรือร้นในการจะทำกิจกรรมต่างๆ มีการผลิตและใช้สื่อการเรียนรู้อย่างเหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนรู้ คิวที่ 3 ผู้บริหารคุณภาพ มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้นวัตกรรมทางการบริหาร ขับเคลื่อนการศึกษาในรูปแบบ PDT Smart Q Model นิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู มีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา คิวที่ 4 โรงเรียนคุณภาพ มีอาคารเรียนสะอาดและเพียงพอต่อการใช้งาน มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตครบทุกอาคาร มีระบบสาธารณูปโภคที่ดี พร้อมใช้งาน ภูมิทัศน์สะอาดร่มรื่น สวยงาม เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน คิวที่ 5 ผู้เรียนคุณภาพ ระดับปฐมวัย เด็กประถมวัยมีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ตามเกณฑ์ รักการออกกำลังกาย เคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วว่องไว กล้าพูด กล้าแสดงออก มีความมั่นใจในตนเอง มุ่งมั่นตั้งใจและขยันอดทน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน 5 ประการ มีความสามารถในการอ่าน คิดวิเคราะห์และเขียน ความสามารถด้านทักษะอาชีพ ดนตรี กีฬา และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับสถานศึกษาเพิ่มขึ้น ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนได้มีการพัฒนาในทุกๆด้าน จนส่งผลให้โรงเรียนมีผลงานที่น่าภาคภูมิใจดังนี้ รางวัลสถานศึกษา เป็นตัวแทนระดับจังหวัดไปแข่งขันโครงการ To be Number One ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในปี 2562 ถึง 2563 เป็นตัวแทนระดับจังหวัดเข้าร่วมประกวดโครงการโรงเรียนสุจริต บริษัทสร้างการดี ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย รางวัลสถานศึกษาพอเพียง รางวัลโรงเรียนคุณภาพสพฐระดับ1ดาว รางวัลสถานศึกษาคุณภาพด้านการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน รางวัลระดับชาติ รองชนะเลิศเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ด สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทขยายโอกาสทางการศึกษาด้านวิชาการ รางวัลผู้บริหารสถานศึกษา รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 10 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการ ผลงานปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การศึกษาปฐมวัย ด้านการบริหารจัดการการศึกษาประถมวัย รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาคุณภาพ ด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพครูและผู้เรียน รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ 10,000 คุรุชนคนคุณธรรม รางวัลครูผู้สอน รางวัลคุรุสดุดี รางวัลครูดีในดวงใจ รางวัลพระพฤหัสบดี รางวัล10,000 คุรุชนคนคุณธรรม รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ด รางวัลครูคุณภาพ รางวัลนักเรียน รางวัลเด็กดีศรีมุกดาหาร นักเรียนมีผลคะแนน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าค่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ 7 ปีต่อเนื่อง มีผลคะแนนเฉลี่ย O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ มีคะแนนพัฒนา O-NET ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 บรรลุเป้าหมายของเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลนักเรียนที่มีผลการทดสอบ O-NET ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2563 ได้คะแนนเฉลี่ยลำดับที่ 1 ของกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาทานบางเอง